Natural Moment เอลิชาคอย เหมือนได้รับการปฏิบัติผิวอย่างดี แม้อยู่บ้านให้ผิวเหนื่อยล้าได้พักผ่อนเจฟิลแลบ คุณเองก็มีสิทธิ์เป็นส่วนหนึ่งของรายการได้ทุกตอน ร่วมสนุกและดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.iam-celeb.com ถึง 25 ตุลาคมนี้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแอลกูตาไทโอนพลัสตราเฟรบิส
เป๊กครับ หมายเลข 26 นะครับ ยอดขายทำไปได้ 3 เซตนะครับ ส่วนฟังโก้นะครับ ยอดได้ 0 เซตนะฮะ เพราะฉะนั้นฟังโก้เชิญกลับบ้าน เดี๋ยวฟังโก้ เป๊กผ่านเข้ารอบแล้ว เพราะฉะนั้นคุณเป๊กครับ เชิญพักผ่อนครับ คุณเป๊กออกไป ก็วันนี้มีตกรอบไป ทั้งหมด 5 คนใช่ไหมอีก 4 คนที่เหลืออยู่ ขอเชิญผู้ที่ตกรอบทั้ง 4 คนกลับมายืนเรียงหน้ากันตรงนี้ครับ
เอาอีกแล้วหนังซ้ำ
แม่เปียดื้ออะมึงฆ่าไม่ตายจริงๆเนาะ
ว่าแล้วอีกแล้ว
เราต้องกลับมาแก้ตัว
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะแบบว่าอย่างกับรถไฟเหาะ
มาเรามาโกงความตายกันอีกสักรอบ
คราวนี้คุณทั้ง 5 คนเนี่ยนะครับก็คือคนที่แพ้ในการแข่งขัน รอบแรก แต่ว่า รอบที่ 2 นี้ เราต้องการจาก 5 คนนี้ อีก 2 คนเท่านั้น นี่คือโอกาสสุดท้ายของพวกคุณแล้วนะครับและภารกิจที่พวกคุณจะต้องแข่งขันกันก็คือ
이번 경기는 패자부활전 경기입니다. 앞전에 5분이 떨어지셨는데 그분들이 아쉬우셔서 저희가 한 번 더 기회를 드리겠습니다. 5분은 5분 안에 제품을 골라야 되는데 규칙이 있어요. 저희가 정해진 프로모션 가격을 합산해서 5,000바트 세트 구성을 맞춰야 됩니다. 5분 안에 맞춰야 되고요. 계산과 시간이 굉장히 중요하겠죠? 그렇게 돼서 판매를 빨리 하시는 분이 이기게 되는데요. 2명은 올라가시고 3분은 탈락하게 됩니다. 이번이 마지막 기회입니다. 화이팅 하십시오. ขอให้ทุกคนโชคดีสู้ๆครับ 파이팅!
วิธีการว่าใคร จะเลือกก่อนหรือหลัง อยู่ที่ Golden Ticket ที่ผมมีอยู่ตรงนี้ แต่ติช่ามาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนเลือกโดยการที่ผมนั้นจะมี Golden Ticket อยู่ตรงนี้เขาเลือกอันไหนเปิดมาปุ๊บคนนั้นก็ได้เลือกก่อน เลือกเลยครับ
1 2 3
โชว์กล้องครับ ว้ายคนแรกเลยครับคุณโมทนา คนต่อไปครับ
18 ค่ะ
ลูกบาสครับคนที่ 3 คือ 01 นะครับคุณเนสนะครับ 09 ฟรังโกเพราะฉะนั้นคนสุดท้ายครับ
06 นะคะคุณแพรวา
สินค้ามีให้เลือกหลายแบรนด์เลยนะครับถ้าเลือกแบรนด์ไหนแล้วก็ต้องไปคำนวณนะครับว่าแบรนด์นั้นเขามีส่วนลดเท่าไหร่ หยิบมาให้ครบ 5,000 บาทถ้าไม่ถึง 5,000 บาท ก็ถือว่าตกรอบทันทีพร้อมแล้วโมทนาเลือกสินค้าครับ
1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 9 10 3,900 9 3 27 270 8 9 10 11 12 13เหมือนพออยู่ตรงหน้าแค่2คูณ2ก็จะคูณไม่ถูกอะตอนนั้นแบบลนมาก
เชิญคุณลูกบาสครับเลือกสินค้าเลยครับ
2 8 5 4 10 6 1 8 8 7 56 8 8 64
ตอนนั้นแล้วหนูมีปัญหาคือหนูสายตาสั้นข้างนี้650ข้างนี้400แล้วหนูไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์
1 2 3 4 5 6 7 8 9อันเลยแถมให้
คนต่อไปครับ คุณเนสครับ
ก็มีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งค่ะที่เคยขายมาแล้วในรายการและเราก็ชื่นชอบ
1 2 3
คนต่อไปครับคุณฟรังโก้
2 400 3 4 5 6 7 8 9 10
และสุดท้ายครับคุณแพรวาเชิญ
ถึง
เรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นทุกคนคำนวณเลขมาถูกต้องบางคนอาจจะหยิบเกินมาด้วยเพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็นภาระของสินค้าที่ต้องขายให้หมดเชิญทุกท่านเข้าไปที่ Live Box ได้เลยครับ ขายขายขาย
มา
ทุกคนรอบนี้ถือว่าเป็นรอบหนีตาย
409 นะครับ IA เริ่มแล้วนะครับเริ่มแล้วนะครับซื้อได้เลยนะครับซื้อได้เลยนะครับ
รอบนี้ถือว่าเป็นรอบหนีตาย
วันนี้นำเสนอนะคะแอมพูตัวนี้
ตัวนี้กันแดดทุกคน
I woke up like this
ผลิตภัณฑ์ตอนนี้เป็นมูเซนนะครับ สบู่เป็นสครับนะครับกลิ่น Red Velvet ครับขอ 1 ชิ้น 1 ออเดอร์ 1 ชิ้น 1 ออเดอร์ตามลิงก์ Becelo ด้านล่างได้เลยนะครับลิงก์ Becelo นะครับ
I woke up like this เนี่ยบอกเลยว่าลูกบาสเคยขายตั้งแต่ EP แรกๆแล้ว 1,190 บาท วันนี้เราไม่ขายเราขายเพียง714 บาท
อยากให้ทุกคนลองใช้นะคะ packaging ดีมากเพราะตัวนี้นะคะมาปลอบประโลมผิวได้อย่างดีหลายคนทุกสภาพผิวใช้ได้บอกแล้วว่าจึ้งอึ้ง
พอหลังจากที่ลูกค้าสระผมเสร็จใช่ไหมคะเราจะรู้สึกหมาดๆปุ๊บตัวนี้นะคะจะไปช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมเส้นผมของเรานะคะไม่เหนียวเหนอะหนะบำรุงผมนะคะให้เป็นความเงางาม
ซึมไวมากถ้าเกิดสามารถยื่นมือทะลุไลท์ไปได้อยากจะให้ลองมากคือแบบใช้แล้วแบบผิวสดชื่นจริงๆนะ
พอหลังจากที่ลูกค้าสระผมเสร็จใช่ไหมคะเราจะรู้สึกว่า
อัปเดตนะครับคนที่ขายได้คนแรกคือลูกบาสนะต้องขายได้9ชิ้นตอนนี้ขายแล้ว1นะฮะ
มันเลิศมันปังมากๆเลย
เหลืออยู่เร่งเลยครับเร่งมือครับ
กดรัวๆเลยครับที่ Becelo 09 1 ชิ้น 1 ออเดอร์ถือว่าขอนะครับ
อ่ะฮะ ฟังโก้2แล้วครับ
แต่ตัวเป็นน้ำเหมือนกันซึมเลยไม่ลอยแต่คือแบบไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์ไม่รู้สึกระคายเคืองอะไรใดๆเลย
มนทนา2ครับมนทนา2แล้วเหมือนกันครับ
ใครกดได้ก่อน10ท่านเร็วๆจากราคา750 บาทเหลือเพียง488 บาทใครกดก่อนได้ใครกดก่อนได้
คุณเนสต้องขาย13ตอนนี้ขายได้4แล้วนะขายได้4แล้วนะ
ตัวนี้นะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะโอดิบมิลนะคะเป็นโปรตีนลูกค้าไม่เคยเห็นเซรั่มที่เป็นโปรตีน
แพรวายังไม่มีนะแพรวายังไม่มีเลยนะ เร็วครับเร็ว
เป็นสารสกัดจากส้มแขกนะครับผลส้มแขกนะครับจะช่วย
ตอนนี้ฟรังโก้ได้2ชิ้นแล้วนะครับต้องขาย10ชิ้นตอนนี้ได้2แล้วเหลืออีก8ชิ้นครับ
ตัวนี้หลายคนใช้แล้วก็ศิลปินเกาหลีหลายคนเลือกใช้ดารา CELEB นะคะ
อัปเดตตอนนี้คุณเนสนะครับที่ต้องขาย13ชิ้นตอนนี้ขายได้เป็น7ชิ้นแล้วนะฮะ เพราะเราต้องการแค่2คน2คนที่ขายหมดก่อนเข้าสู่รอบต่อไป มาลุ้นกันครับ
ใครสงสัยตรงไหนคือแบบถามได้เลยนะ
อ่ะมีปัญหาแบบนี้เจอกันแน่นอน
รีบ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 เลยเพราะว่าราคานี้มันเป็นราคานาทีทองจริงๆเลยหมดแล้วหมดเลย
488 บาทตัวนี้คุ้มสุดๆเลย
ยังไงนะครับรีบกดได้เลยนะครับ
ตอนนี้อัปเดตนะครับลูกบาสต้องขาย9นะครับตอนนี้ลูกบาสไป8ชิ้นแล้วนะครับเหลืออีกชิ้นเดียวอีกชิ้นเดียว
ว้ายเหลือ1ชิ้นเหลือชิ้นเดียว
อีกชิ้นเดียวผ่านเข้ารอบต่อไปเลยแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น
เหลือชิ้นเดียว ตัวเนี้ยมันเป็นทั้งบำรุงตัวเนี้ยมันเป็นทั้งบำรุงเป็นทั้งกันแดดดูสิมันปังจริงๆเลย
มาแล้ว
โซเอาโซเอา
ลูกบาสผ่านเข้ารอบแล้ว
ถึงแม้ว่าจะโอ้ my god โอ้ตั้งสติก่อนนะคะหนู
แล้วของหัวจิตหัวใจเรามันดีแล้วมันดีที่สุดแล้วของหัวจิต
ทุกคนค่ะตอนนี้ราคา special มาก
ลองให้ไปลองใช้กันมันดี
10 ชิ้นเท่านั้น
หนูได้13 ชิ้นมันจะเสีย
ไปเลยอ้าวชิ้นเดียวไปเลยอ้าว มาแล้วเข้ารอบมา2 คนแล้ว สรุปสุดท้ายได้มาแล้วนะครับก็คือคุณเนสและคุณลูกบาสนะครับเข้าสู่รอบต่อไปเชิญออกมานอก live box ได้เลยครับ ยินดีกับทั้ง 7 คนด้วยนะครับหนึ่งในนี้แหละครับที่จะคว้าเงินรางวัลสูงสุดถึง2 ล้านบาทไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะครับแต่การแข่งขันสนุกแน่นอนนะครับและวันนี้ครับเงินรางวัลจำนวน 500,000 บาทก็ถูกเพิ่มขึ้นไปสะสมในลูกบอลของเรา สุดยอดเลย ส่วนสินค้าที่ขายอยู่โปรโมชั่นต่างๆที่เกิดขึ้นในรายการคุณผู้ชมทางบ้านก็สามารถที่จะซื้อได้เหมือนกันนะครับกลับมาพบกันใหม่นะครับวันจันทร์หน้านะครับ 3 ทุ่มครึ่งทางช่อง Workpoint กฎหมายเลข 23 นี่คือ I am CELEB สงครามนักขายสวัสดีครับ
ใช่วันนั้นคือวันที่เราไม่รู้จักเขาเลยแต่ว่าวันนี้เป็นวันที่เรารู้จักทุกคน ก็ถือว่าดีแล้วนะ
แล้วเราก็ flashback กลับไปนะ ตั้งแต่วันแรก เห็นทุกคนเปลี่ยนหมดเลยจังหวะการขายวิธีการเข้าทำอะไรอย่างเงี้ยนะดีขึ้นหมด
ดูซิว่าเวลากดดันหลายๆครั้งเนี่ย seller เนี่ยจะบริหารแรงกดดันยังไง ในชีวิตจริงอะความกดดันมากกว่า
สัปดาห์หน้าใครจะเป็น 5 คนสุดท้ายไปสู่รอบชิงชนะเลิศจันทร์หน้ารู้กัน
ขายครับ